<laughs> โทษทีครับท่าน ชิบ อ๋อมันคนละทางเลยเนาะทางนี้ อันนี้ทำอะไรเนี่ย น้ำนะก๊อกน้ำอยู่นี่นะยืนทำอะไรนะ ก็ชอบ character นะคะ ลุงนะ เอ็กเซลเนี่ย ก็ชอบนะ ตอนภาพข้างนี้ก็เป็นลุงไปเรียบร้อยใช่ไหม อายุ50ใช่ไหม ก็ชอบนะ แต่แบบก็อย่างว่าพระเอกแบบว่าคุณธรรมอะไรเงี้ย คุณธรรมจ๋าแบบ ต้องเป๊ะต้องเป๊ะอะไรก็ว่าไป ก็อย่างว่าพระเอกก็ต้องมีชอบมากแต่ว่าไม่ใช่แบบแนวตัวเองครับท่าน <laughs> แนวตัวเองต้องแบบนะ <laughs> หนุ่มแบบ ขี้โกงนิดนึงอ่ะ แบบคลุมเครืออะไรเงี้ยไม่เปิดเผยว่าฉันเป็นคนดีหรือไม่อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบโหร้ายแบบร้ายแบบเห็นเห็นจะจะ ก็ นะ ก็พรินอาเมดนี่ก็นะใช่เลยครับท่านหน้าตาแบบว่าใช่เลย <laughs> แล้วก็ไอ้ ถ้าเทียบกับการ์ตูนตัวเองก็เป็นนะ เป็นแค่เป็นคุณเบิร์นนะ ที่แบบ ไม่รู้ว่าจะดีหรือจะร้ายหรือจะร้ายนะ เออ ขี้โกงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เห็นนะว่าเกิดกันแบบสุบ <laughs> หมอนี่แท้แอปเปิลครับ จึง ก็ไป memory ของโซเฟียสิท่านชวับ <coughs> โอเค ใกล้ถึงแล้วเด้อ เด้อครับเด้อ จึง จึงจึง อันนี้รู้สึกจะต้องไปเอา ภาพ ไม่ใช่ภาพสิ เป็นเหมือนแผนที่เอกสารอะไรสักอย่างมาให้โซเฟียก็นี่นะครับ ตรงนี้เลยครับท่าน <coughs> จึง
Mia cara,
เมียราคา
the strings of fate have drawn us together. Two Italiani,
เมียราคา
lost and alone in the Orient.
อะไรสักอย่าง
Do you not feel the magnetismo?
I feel many things, Messere. Nausea above all.
Is this man bothering you, Sophia?
Excuse me, messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona! Stay back!
Duccio, a pleasure.
Run, buona donna! Run for your life!
Run for your life ไอ้นี่ครับท่านเป็น โจทย์เก่า
Who was that?
<laughs>
Un cane. He was engaged to my sister many years ago.
ต่อยกัน ตั้งแต่วัยรุ่นนะ
And what happened?
ไปหักอกน้องสาว
His cazzo was engaged to six others.
คุณลุงใช่ไหมกราว เดีย
Chiedo venia.
ลุงก็ไป หาเรื่องต่อยมันสั่ง
So what brings you to these docks?
สอน
I took a break from my work to retrieve a package, but here they claim the captain's papers are not in order, so I wait.
ด้านนี้มัน มาโผล่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้
<sighs> Che seccatura. I could be here all day.
แล้วก็นะ character หนึ่งที่
Let me see what I can do.
ชอบก็คือ
I know a few ways to bend the rules.
สาวสวยสิครับแน่แน่แน่
Do you now?
See, I will meet you back at your shop.
น้องมะม่วงนะฮะ <laughs> ก็ชุดเขียวใช่ไหมแล้วก็มีร่อง อกร่อง <laughs> โอเคพอ อันนี้ก็นะไปหาของแบบในเรือ ซึ่งมีการ์ดแบบคุ้มกันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย มาให้โซเฟียไปเอามาให้อะไรอย่างงี้ก็ลอบเข้าไป ก็ ผู้ซิงก็เข้าไปโดยที่แบบ ไม่ให้การ์ดรู้นะ แล้วก็ออกมา ไปเอาของแล้วก็ออกมาโดยที่ไม่ให้การ์ดรู้สักคนไม่ให้การ์ดเห็นเราสักคนอะไรก็ว่าไป ฉับ จึง ก็หลอบเข้าไปหลอบเข้าไป ชุบ ก็ทางนี้เด้อครับเด้อ ไม่มีอะไรจะ สะดวกโยธินเท่าทางนี้อีกแล้ว อันนี้แบบ confirm เลย ก็ เดี๋ยวๆจึง ก็เรียก assassin เพราะว่ามีพวกต้น มีพวกบนเรืออยู่สองหน่ออ้าวโดนยิงซะงั้นเอ้ยอ้าวอะไรนี่ อ้าว เฮ้ย อ้าว เอ๊ะฉันไม่ได้หัวฝาดนะเว้ย คือแบบว่าลูก อ่ะตกน้ำไปแล้ว ตุ่มสองหน่อตกน้ำตุ่มเรียบร้อย แต่คงไม่เป็นไรมั้ง ถ้าไม่โดนฆ่าแบบจ่าๆก็ไม่เป็นไรแบบตกตึกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> ลูกฉัน เวน ก็ตายได้อ่ะทำไมอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ search ก่อน search ข้างบนเลย ไม่ต้องไปที่ไหน ให้ยุ่งยาก
Sartor. Perfetto.
โซเฟียซาต่อ อะไร เสียงใครตุมๆอีกเนี่ย โอเค รีบไปเถอะ ก่อนที่จะมีคนเสียชีวิต และคนนั้นเป็นคนของเรานะ จึง ก็นะครับ โซเฟียซาต่อ perfect ต่อ เฮ้ย ฉุม ก็เปียกซา ก็เป็นทางนี้ โอเค <laughs> แล้วกลับไปใหม่ <laughs> ก็เป็นทางหนีที่ไม่ยากไม่เย็นนะ ไม่ต้องมีลุ้นอะไรเท่าไหร่ ก็ว่ายออกมาให้แบบว่ามันโชว์ว่า full sing complete ก่อน แล้วค่อยว่ายกลับไป perfect ต่อ <laughs> ฮุบ จึง ชับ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  ชับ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  ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย จะมานะ มีลูกศร alert ใส่ ไม่ต้อง ก็เรียบร้อย เฮ้ย เร่งสปีด <laughs> ก็กลับไปหาโซเฟียนะคะ โซเฟียซาต่อ ไอ้นี่นี่เป็นเดนนี่นะ อันนี้เป็นเดน ก็แมปแดงๆอะนะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไปหาโซเฟียก่อน รู้สึกจะเหลือ ยำยำยำ อีก2ที่ อ่ะ จึ้งตรงนี้ แล้วก็ จึ้งตรงนี้ เอา กดให้มันติดสิลุง เฮ้ย ลุงไม่ได้กด เองอะกด โอเค โอเค <laughs> นะ คนเราแบบว่า เล่นไม่ได้ดั่งใจก็แบบ เฮ้ย อะไรวะ แก อะไรอย่างเงี้ยแบบนะ ลุงทำดีๆดิ ลุงอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ นั่นแหละ แต่คนกดคือเราไง <laughs> ในข่าว ก็โทษเกมเฉย แต่ช่วยไม่ได้บางทีเกมมันก็รวนนะ ก็ว่ากันไปครับท่าน โอเคก็อยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะน่าจะอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ฉับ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  ชุบ เจ๋ย โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยโอเค อีกข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งนิดหนึ่งอีกนิดเดียว โซเฟียจ๋าพี่มาแล้ว ปามาแล้ว <laughs> จึง เอ๊ะตลอด assassin เนี่ยเต็มนะ
Salute, Ezio.
แสดงว่าแบบ
Any luck?
Madamigella Sofia Sartor, Libraia, Constantinopoli.
คนของเราไม่ตาย
Oh no, look at the damage.
เฟรมมัน ดึกดึกดึกจริงๆเลย
Did they use this to fight off pirates?
ป๋าเก่งไหม จ๊ะ
Well, so far so good. Ah, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Waldseemüller.
Beautiful beautiful
See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci.
Or Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding.
Cristoforo Colombo
What do you make of this body of water here?
อะไรสัก อย่าง
A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated.
แหมชอบทรงผมลงภาคนี้นะ
Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know.
แบบ อะไร เสยผมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าแบบ
Well,
ภาค2กับ ภาค Brotherhood นี่แบบว่า
you honored your promise. Here is mine fulfilled.
ผู กผมข้างหลังใช่ไหมแล้วก็แบบผมข้างหน้า แบบตกๆแบบ
If we are correct, this should show you the location of the first book.
แปลกๆแบบแสก กลางอะไรเงี้ย
I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books.
ก็แปลกๆ อ่ะ
This is knowledge the world has lost
ถ้าสมมติว่า เสย ผมภาคนี้นะแล้วก็
and must have again.
หนุ่มแบบเหมือนภาคก่อนๆนะจะหล่อมากเลย
Perhaps I could print a few copies to distribute myself. A small run of 50 or so, that should be enough.
<laughs> ลุงเพิ่งมา เจอทรงผม
Perché ridi?
ที่แบบว่าถูกใจ
Forgive me.
ตอนแก่นี่แหละ
It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. It is inspiring.
Goodness, where is this coming from?
Grazie, Sofia. I will return.
แหมคุณลุงนี่มีเสน่ห์จังเลยนะคะ หนูโซเฟียก็ดันทรงซะ <laughs> ดันทรงโชว์อึม <laughs> โอเค เออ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  อุ้ยได้เงิน มีเงินที่แบงก์อยู่7,500โอเค ก็ทีนี้ครับ ก็แผนต่อไปเราจะทำอะไรนะ ก็มี ไปหาหนังสือแน่เลย ชิบ ก็ไปค้นหาหนังสืออยู่ไหนเอ่ยหนังสือหนังสือหนังสือ หนังสือหนังสือหนังสืออยู่นี่ ใช่ไหมโอ้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่เอง แล้วก็ กะจะไปหาหนังสือ ก็คือไปแงะหนังสือออกมาใช่ไหมแบบเป็นที่ซ่อนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้ว น่าจะไปเด่นให้เรียบร้อย แล้วดู viewpoint ต่างๆชึบ อะไรก็ว่าไป โอเคงั้น เอาเป็นว่า อันนี้ก็นะครับ ตัดไปแค่นี้ก่อน แล้วก็ ไปเจอแบบ นะ mission แงะหนังสือ <laughs> แล้วอะไรอื่นๆก็ว่ากันอีกทีเด้อครับเด้อ